สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราก็มาเริ่มกันที่ซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ ชื่อเรื่องว่า Doctor Romantic หรือว่า Romantic Doctor Teacher Kim นะคะ เป็นซีรีส์การแพทย์ของทางเกาหลีใต้นะ ตอนนี้มันมี สาม ซีซั่นแล้วนะทุกคน ซีซั่นที่สามเนี่ยเพิ่งออกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เมษายนเนาะ แพนเพิ่งจะได้ดูซีซั่นหนึ่งนะคะ แล้วก็เออรู้สึกว่าสนุกดี ตอนแรกเห็นชื่อเรื่องแล้วก็แบบเออ Doctor Romantic มันคงจะแบบ feel หมอเป้งทานตะวันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าพอดูไปได้ อี พี แรกก็แบบ oh my god มันสนุกมาก อี พี สอง อี พี สามเนี่ยอาจจะอ่อมนิดนึง แต่คิดว่าหลังจากเนี้ยก็คงมีเอ่อเคสให้เราได้ศึกษากันเรื่อยๆนะคะ ก็เลยหยิบเอาเรื่องนี้มาทำนะ โดยเนื้อเรื่องโดยย่อเนี่ยมันก็คือเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่อยากที่จะเป็นหมอมากๆ อยากที่จะพิสูจน์ตัวเองมากๆ เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยเขาพาคุณพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาล แล้วคุณพ่อของเขาก็ตายนะคะ เพราะว่าหมอเนี่ยจัดลำดับ triage ความสำคัญแบบรักษาตามยศถาบรรดาศักดิ์อะไรอย่างเงี้ย พ่อของเขาก็เลยต้องเสียชีวิตเนาะ เขาก็เลยเอาจุดนี้มาเป็นแรงผลักดัน ทำให้เขาเติบโตขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นหมอที่เก่งมากๆ สอบได้คะแนนที่หนึ่ง อันดับหนึ่งของประเทศเลย เรามาดูกันว่าเส้นทางชีวิตของคุณหมอคังดงจูนะคะ จะเป็นยังไงเนาะ โอเค เรามาดู cast กันก่อน cast ใน อี พี แรกเนี่ยมันจะมีตัวเด่นอยู่ประมาณ สองถึงสาม คนนะคะ คนแรกก็คือคุณหมอคังดงจู เป็นหมอศัลยแพทย์นะคะ เป็นแพทย์ฝึกหัดปีหนึ่งเนาะ ที่เข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลกอแดค่ะ คนที่สองเลยก็คือคุณหมอยุนซอจองนะคะ ก็เป็นแพทย์ประจำของโรงพยาบาลกอแดเหมือนกัน เป็นรุ่นพี่ของหมอดงจูค่ะ กำลังเรียนแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะคะ feel แบบพี่หมอตินเลยนะคะ ที่แพนเคยเล่าเรื่องของ triage ไปเหมือนกันเนาะ อี พี แรกก็จะมีสองหมอนี้แหละค่ะ ที่เถียงกันไปเถียงกันมาเนาะ แล้วก็จะมีคุณหมออีกคนนึงก็คือคุณหมอคิม ที่ อี พี แรกเนี่ยจะมาแบบแวบๆนะคะ แต่ว่าก็เป็นตัวละครหลักแล้วก็หลักมาจนถึงซีซั่นสามเลยด้วยเนาะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มฟังกันใน episode ที่หนึ่งของซีรีส์ Doctor Romantic กันได้เลยค่ะเปิดเรื่องมาที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เขาเนี่ยเดินเข้ามาในโรงพยาบาล ในมือของเขาก็ถือไม้เบสบอลนะคะ พอมาถึงห้อง อี อาร์ เนี่ย เขาก็ทุบกระจกห้อง อี อาร์ จนแตกกระจายเลยค่ะ ผู้คนเนี่ยก็ต่างตกใจเนาะ แล้วภาพก็ flashback ย้อนกลับไปนะคะ เด็กผู้ชายคนนั้นกับคุณแม่เนี่ยพาคุณพ่อของเขามาโรงพยาบาล แต่ปรากฏว่าคุณพ่อของเขาเสียชีวิตนะคะ เพราะว่าหมอเนี่ยไปรักษาชีวิตของสวคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆเลย เป็นคนไข้แบบ วี วี ไอ พี เนาะ เขาก็เลยเจ็บใจแล้วก็อาละวาดจะเข้าไปเอาเรื่องหมอที่ไม่ยอมรักษาเขาค่ะ แต่ก็โดนกักตัวไว้นะ ตัดกลับมาปัจจุบันนะคะ เขาก็เอาไม้เบสบอลเนี่ยตีไปทั่วๆเลย เพราะว่าคุมตัวเองไม่อยู่แล้วนะคะ โกรธมากเลย ทุกคนในห้อง อี อาร์ เนี่ยก็ต่างหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามเขานะคะ แต่แล้วก็มีหมอคนนึงเข้ามาระงับเหตุค่ะ จัดการผู้ชายคนนี้ไว้ได้นะ หมอเนี่ยปักยาทำให้เขาหมดสติไปค่ะ เขาตื่นขึ้นมาภาพเบลอๆ เลยมีโอกาสได้คุยกับคุณหมอคนนี้นะคะ คุณหมอบอกว่าเนี่ยถ้าอยากจะแก้ไขเรื่องราวจริงๆอ่ะ ต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้ให้ได้ ต้องเก่งกว่านี้ให้ได้นะ จำเป็นที่จะต้องแก้แค้นด้วยความสามารถ ไม่ใช่แก้แค้นด้วยความแค้นเหมือนที่นายทำ เข้าใจไหม เด็กผู้ชายคนนี้ก็พยายามมองหน้าหมอคนนั้นนะคะ แต่ว่าสายตาของเขาเนี่ยมันก็ยังคงพร่ามัวอยู่ พอหมอลุกเดินออกไปเนี่ย เขาก็เดินตามหมอออกมานะคะ ปรากฏว่าหมอ ที่พูดเตือนสติเขาเนี่ยก็ได้หายตัวไปแล้วค่ะ เด็กก็ร้องไห้เสียใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็สูญเสียคุณพ่อที่เป็นเสาหลักของครอบครัวไปแล้วนะคะ เขามองไปรอบๆก็แบบเริ่มได้สติแล้วนะ เขาก็เดินออกมาตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าฉันจะเป็นหมออย่างแน่นอน เขาเดินออกมาเปิดประตูนะคะ แล้วภาพก็บูม เด็กผู้ชายคนนั้นกลายมาเป็นคุณหมอสุดหล่อค่ะ ชื่อหมอคังดงจู แล้วก็ปึ้งตัดเข้า jingle ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติแล้วก็ background ของหมอดงจูนะคะ เป็น passion ของเขาในการเป็นแพทย์เนาะ ภาพตัดมาที่มีสองหมอเดินออกมาจากห้องผ่าตัดค่ะ กำลังเมาส์แพทย์ฝึกหัดที่เพิ่งถูกบรรจุเข้ามานะ บอกว่าแพทย์คนนี้นะเก่งมากเลย ฝีมือของเขาเนี่ยระดับช่ำชองสุดๆ รวมถึงคะแนนสอบของเขาเนี่ยก็มาเป็นอันดับหนึ่งของรุ่น ที่สำคัญเป็นอันดับหนึ่งของประเทศด้วยนะ ซึ่งคนที่เมาก็คือหมอดงจูพระเอกของเรานั่นเองนะคะ ทั้งสองหมอเนี่ยเดินมาในห้องพักแพทย์นะคะ แล้วก็เห็นว่าหมอดงจูของเราเนี่ยกำลังโดนแพทย์รุ่นพี่กดดันอยู่นะ เพราะว่าเขาเนี่ยโดนใช้ให้ไปชงกาแฟนะคะ แต่ว่าเขาไม่ทำ เขาบอกว่าเขามาที่เนี่ยไม่ได้มาเป็นเบให้กับพวกรุ่นพี่นะ ผมมาเพื่อที่จะมาเป็นหมอเพื่อที่จะมาช่วยคนไข้อะไรอย่างนี้ แพทย์รุ่นพี่ฟังแล้วก็แบบโอ้โหมันยอมไม่ได้ ทำไมถึงไม่ยอมทำตามที่รุ่นพี่สั่ง กำลังจะเข้าไปเอาเรื่องกับหมอดงจูนะคะ แต่ว่าเพื่อนของเขาที่เป็นแพทย์สองสาวที่เดินมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็มาห้ามไว้ได้ทันค่ะ คนนี้นะคะก็จะชื่อว่าหมอยุนซอจองนะคะ ส่วนอีกคนนึงก็จะเป็นเพื่อนเป็น resident เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเหมือนก็เป็นตัวประกอบนะคะ ไม่ได้มีชื่อหรือว่าอาจจะมีชื่อแพนไม่แน่ใจนะคะ แล้วทันใดนั้นบุรุษพยาบาลก็เดินเข้ามาค่ะ บอกว่ามีอุบัติเหตุที่ไซต์งานก่อสร้างนะคะ กำลังลำเลียงคนเจ็บมาสองราย หมอทุกคนก็เลยรีบวิ่งไปที่ห้องฉุกเฉินค่ะ หมอซอจองนะคะ รีบไปดูผู้ชายคนแรกที่เข็นเข้ามานะคะ เธอก็ซักประวัติแล้วก็ประเมินอาการ ก็เห็นว่าเคสนี้เนี่ยไม่หนัก ก็เลยเรียกให้ intern แล้วก็แพทย์ฝึกหัดคนอื่นนะคะ มารับเคสนี้ต่อไปนะ ก็แค่ใส่เฝือกอะไรอย่างนี้ เธอก็มาดูอีกเคสหนึ่งค่ะ สถานการณ์ในห้อง อี อาร์ ตอนนี้ก็วุ่นวายมากๆเลย หมอซอจองก็บอกว่าให้ไปตามแพทย์มาเพิ่มนะ หมอดงจูก็เลยรีบวิ่งเข้ามาค่ะในห้อง อี อาร์ เนาะ แต่ว่าก็มาเจอเข้ากับเคสเคสหนึ่งก่อนค่ะ เด็กเนี่ยบอกว่าให้รักษาแม่ของเธอก่อน เพราะว่าแม่ของเธอเนี่ยก็อาการหนักเหมือนกัน และที่สำคัญเลยคือมาโรงพยาบาลก่อนไอ้เคสไซต์อุบัติเหตุก่อสร้างนะ หนักเหมือนกันมาก่อนด้วยซ้ำก็ควรที่จะรักษาแม่เธอก่อนเนาะ หมอดงจูของเราเขาก็มี background เกี่ยวกับการ triage ลำดับคนไข้แบบนี้เหมือนกันใช่ไหม เขาก็เลยเลือกที่จะมาดูแลเคสของเด็กผู้หญิงคนนี้ก่อนค่ะ ปรากฏว่าพอเขาประเมินอาการแล้วเนี่ย ก็เห็นว่าคุณแม่เนี่ยอาการหนักเหมือนกันแหละ ถึงแม้ว่าอาการที่แสดงออกมาจะไม่เยอะ แต่ก็ภายในเนี่ยอาจจะติดเชื้อหนักแล้วนะคะ เขารีบวิ่งไปหาหมอซอจองนะคะ บอกว่าเนี่ยช่วยไปดูเคสของผมก่อนได้ไหม เพราะว่าผมประเมินอาการแล้วคิดว่าเธอเนี่ยน่าจะติดเชื้อในปอดแล้วนะ ถ้าปล่อยไว้เธออาจจะตายได้ หมอซอจองก็เลยถามว่า บี พี เท่าไหร่ stable ไหมอะไรอย่างเงี้ย หมอดงจูก็บอกก็ค่อนข้างที่จะ stable เธอก็เลยบอกว่างั้นถ้า stable อ่ะก็ปล่อยให้รอไปก่อน เดี๋ยวมาดูเคสจากไซต์งานก่อสร้างก่อน เนี่ยเลือดไหลไม่หยุดเลย แถม บี พี ก็เริ่ม drop แล้ว ในขณะที่สองหมอกำลังเถียงกันอยู่นะคะ ก็มีพนักงานเข็นอีกเตียงเข้ามาค่ะ เคสนี้ก็น่าจะแบบร่วงจากที่สูงมานะคะ แล้วก็มีเหล็กเส้นเนี่ยปักอยู่บริเวณสีข้างค่ะ แถมไอ้เหล็กเนี่ยมันก็มีปูนเป็นตุ้มถ่วงไว้ด้วยอีกนะคะ ถ้าปล่อยไว้เนี่ยก็คือมันจะร่วงนะคะไอ้เหล็กเนี่ยมันจะต้องมีคนพยุงไอ้แท่งปูนนี้ไว้ตลอดเวลาหมอทุกคนใน อี อาร์ ที่เห็นเคสนี้ก็แบบตกใจนะคะหมอซอจองก็รีบเข้ามาดูเคสนี้ค่ะเธอรีบโทรหาอาจารย์แพทย์คนหนึ่งนะคะที่กำลังผ่าตัดอยู่รายงานถึงเคสนี้นะต้องให้ศัลยแพทย์เนี่ยมาผ่าตัดเอาเหล็กเส้นออกแพทย์ที่อยู่ในห้องผ่าตัดเนี่ยก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาติดเคสอยู่เดี๋ยวอีกสามสิบนาทีจะออกไปช่วยได้ให้หมอซอจองเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้กู้ชีพพื้นฐานแล้วก็ให้เขา stable ก่อนเดี๋ยวจะออกไปจัดการให้หมอซอจองก็รับคำค่ะเธอรีบสั่งการทุกคนนะคะทำอัลตราซาวด์เอาน้ำเกลือมาสองลิตร blah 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 นะคะในขณะนั้นก็มีคนเข็นเอาเครื่องอัลตราซาวด์เข้ามาค่ะแล้วก็ไปชนกับคนที่กำลังพยุงแท่งปูนอยู่นะจนเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะพยุงต่อไปได้นะคะไอ้แท่งปูนมันก็ร่วงไอ้แท่งเหล็กมันก็ร่วงลงมาพร้อมกับแท่งปูนนะคะปรากฏว่าเลือดเนี่ยไหลพุ่งจนนองเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะหมอซอจองก็ช็อกนะคะสมองเนี่ยวิ้งไปเลยนะหลายๆคนในห้องก็เริ่มถามว่าหมอซอจองจะเอายังไงต่อทำไมหมอเครื่องค้างไปอะเขารีบโทรหาอาจารย์แพทย์ที่หมอซอจองโทร consult ก่อนหน้านี้นะคะซึ่งอาจารย์แพทย์คนนี้ก็คือหมอมุนนะชื่อว่าหมอมุนหมอมุนก็ตะคอกออกมานะคะบอกว่าหมอซอจองดึงสติกลับมาเดี๋ยวนี้หมอซอจองก็เลยบอกค่ะค่ะหมอหมอฉันยังอยู่ค่ะสั่งการมาได้เลยหมอมุนก็เลยบอกว่าให้ยื้อชีวิตเขาไว้ให้ได้นะเดี๋ยวอีกสิบนาทีจะออกไปหมอซอจองก็เลยรับคำค่ะเธอค่อยๆดึงสมาธิตัวเองนะคะแล้วก็เดินไปสวมชุดผ่าตัดค่ะเพื่อนหมอก็เลยถามว่านี่จะผ่าตัดที่นี่หรอไม่ได้นะนี่มันเป็นห้อง อี อาร์ เดี๋ยวคนไข้ก็ติดเชื้อหรอกแต่ว่าหมอซอจองก็บรรจงกรีดมีดลงบนท้องคนไข้แล้วนะคะเพราะว่าเลือดมันไหลไม่หยุดแล้วอาจจะมีเลือดท่วมในท้องของคนไข้ได้คนไข้ก็อาจจะช็อกตายได้นะในขณะนั้นหมอดงจูที่เพิ่งดูแลเคสของเด็กผู้หญิงที่คุณแม่ปอดติดเชื้อมาก็เพิ่งเข้ามาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะเขาก็ยืนมองการรักษาพยาบาลของหมอซอจองอยู่ค่ะหมอซอจองเนี่ยล้วงเข้าไปในท้องคนไข้นะคะเธอกำลังสัมผัสหาเส้นเลือดที่มันแตกค่ะแต่ว่ามันก็ผ่าเปิดท้องแล้วยิ่งล้วงเลือดมันก็ยิ่งไหลทุกคนเนี่ยก็ยิ่ง panic นะคะทุกคนเริ่มแบบเออหมอซอจองหยุดเดี๋ยวคนไข้จะเลือดไหลหมดตัวนะคนไข้จะตายได้นะแต่ว่าหมอซอจองก็บอกให้ทุกคนเนี่ยเงียบนะคะเพราะเธอต้องใช้สมาธิแล้วในที่สุดเธอก็หาเส้นที่มันแตกเจอค่ะแล้วก็หยุดเลือดไหลไว้ได้ค่ะซีนนี้หมอซอจองโคตรเท่เลยนะทุกคนหมอดงจูที่ยืนมองอยู่หน้าห้องเนี่ยก็รู้สึกประทับใจในตัวของหมอซอจองมากๆเลยนะคะซึ่งพอหมอซอจองสามารถที่จะหยุดเลือดได้แล้วอ่ะก็บอกให้ทุกคนเนี่ยเข็นคนไข้เนี่ยไปที่ห้อง โอ อาร์ เลยเพื่อที่จะให้รอให้หมอมุนมาผ่าตัดต่อนะคะแล้วภาพก็ตัดมาในห้องผ่าตัดค่ะหมอมุนก็เดินออกมาจากห้องผ่าตัดอีกห้องนึงมาที่อีกห้องนึงนะคะพอเขามาถึงห้องของชายที่เกิดอุบัติเหตุไซต์งานก่อสร้างเนี่ยเขาก็ชมหมอซอจองนะคะบอกว่าทำได้ดีมากเก่งมากๆตัดสินใจได้เยี่ยมมากเลยนางเอกก็เลยยิ้มค่ะจริงๆสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันด้วยนะแต่เหมือนคบกันเงียบๆนะคะภาพตัดมาที่นางเอกกับเพื่อนนะคะหลังจากที่เผชิญศึกหนักกลำศึกจากห้อง อี อาร์ ก็มากินข้าวเที่ยงกันนะคะปรากฏว่าในขณะที่กำลัง enjoy eating อยู่เนี่ยก็มีหมอคนนึงเดินเข้ามาต่อว่าหมอซอจองค่ะหมอชื่อหมอพักนะคะเป็นหมอแผนกอายุรกรรมบอกว่าเนี่ยเคสคนไข้ปอดติดเชื้อเคสนั้นก็อาการหนักทำไมหมอซอจองที่เป็นหมอ อี อาร์ เนี่ยทำไมถึงไม่มาดูแลเคสนี้ก่อนหมอซอจองก็เลยบอกว่าก็เธอประเมินอาการแล้วอาการปกติดีแค่มีไข้นิดหน่อยเองเธอคิดว่าเคสนี้น่าจะรอได้ แต่ว่าหมอพักก็บอกว่าเคสนั้นน่ะเขาติดเชื้อในกระแสเลือดเลยนะ ถ้าหมอดงจูไม่ทันมาดูอาการของคนไข้อะหรือช้าไปแค่ห้านาทีอะเธอก็ตายอย่างแน่นอน หมอดงจูเนี่ยเขาขอให้หมอซอจองเนี่ยไปตรวจหน้าอกแล้วก็ตรวจเลือดของคนไข้แล้วทำไมถึงไม่สนใจ ต้องเป็นเคสที่เลือดไหลไม่หยุดงั้นหรอถึงจะสนใจอะหมอซอจองก็แบบเถียงไม่ได้นะคะ รุ่นพี่ก็เลยน้อมรับแล้วก็ยอมให้เขาด่าไปเรื่อยๆค่ะ พอหมอพักด่าเสร็จก็เดินออกไปค่ะ หมอซอจองนะคะ ก็นั่งเจ็บใจกับเพื่อนอยู่นะ ที่เธอโดนต่อว่าเนี่ยก็เพราะว่าหมอดงจูเอาไปรายงานเอาไปฟ้องกับหมอพักนั่นเองค่ะ เธอเดินมาหาหมอดงจูนะคะ ที่หน้าวอร์ดเลยแล้วก็พูดเหน็บแนมเขานะ นี่นายแพทย์ฝึกหัดด่าหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ หมอดงจูก็ไม่เข้าใจนะว่าจะมาพูดเหน็บแนมเขาทำไม หมอซอจองก็เลยสั่งให้เขาเนี่ยไปดูเคสคนไข้งอยอหลังจากนี้นะคะ หมอดงจูก็เลยงงว่าเคสงอยอ เคสอะไรหรอ เคสงอยอ แถมสีหน้าทุกคนก็ดูตกใจนะคะ ที่แบบหมอดงจูจะต้องไปดูเคสงอยอนะ แล้วภาพก็ตัดมาทำให้เราเข้าใจค่ะว่าเคสงอยอเนี่ยมันคือเคสของคนไข้งี่เง่าแล้วก็หยาบคายค่ะ เคสแรกที่หมอดงจูจะต้องมาดูแลเนี่ยก็คือเคสคนเมานะคะ มีแผลอยู่บนใบหน้าแล้วก็มีเลือดอาบตัวเลย หมอดงจูก็พยายามที่จะเข้าไปดูแลนะคะ ปรากฏว่าก็โดนต่อยเขาที่หน้าเลยค่ะ เคสต่อมานะคะเขาก็ไปดูแผลบริเวณหน้าท้องของผู้หญิงคนนึง ผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจนะคะ ที่หมอจะมาเปิดเสื้อของเธอ เธอก็เลยตบเขาที่หน้าของหมอดงจูค่ะ โอ้โหโคตรสวย หมอซอจองที่แอบดูอยู่เนี่ยก็แอบสะใจนะคะ <laughs> ละครมากเวอร์ แต่มันก็น่ารักนะคะ เขาถ่ายทำออกมาได้น่ารักมากๆเลย แล้วภาพก็ตัดมาที่หมอดงจูเนี่ย มาดูเคสหนึ่งของหมอซอจองนะคะ เคสนี้เนี่ยคนไข้เหมือนจะเอาอะไรใส่เข้าไปในทวารของตัวเองค่ะ ซึ่งมันเป็นกลมๆนะคะ เหมือนลูกกอล์ฟนะ มีอยู่สี่ลูกด้วยกัน หมอซอจองเนี่ยสั่งให้หมอดงจูดึงเอาออกมานะคะ พอเธอสั่งเสร็จเธอก็เดินออกมานะคะ เพื่อนของหมอซอจองก็ถามว่านี่ไม่รับน้องโหดไปหน่อยหรอ หมอซอจองก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะ ก็เอาแต่ยิ้มอย่างเดียวนะ ตัดมาที่ทางฝั่งของหมอดงจูค่ะ ก็พยายามช่วยคนไข้นะคะ ดึงเอาไอ้ลูกกอล์ฟนี้ออกมานะคะ ลูกแรกนะไม่เป็นไร ลูกสองขี้เต็มหน้าหมอเลยค่ะ โอ๊ย <laughs> จะอ้วก โอ้ my god ใครกินข้าวซีนนี้ก็คืออ้วกพุ่งแน่นอนนะ พอเขา <laughs> พอเขาเอาออกมาได้นะคะ เขาก็เอามารายงานหมอซอจองนะคะ เขาเริ่มหงุดหงิดแล้วนะที่แบบทำไมเคสที่หมอซอจองส่งให้เขาดูแลเนี่ย มันมีแต่เคสงี่เง่าทั้งนั้น หมอซอจองก็เลยไม่พอใจนะคะ ก็เลยบอกว่าถ้าคิดจะเป็นหมอแล้วอะก็ไม่ควรที่จะแบ่งแยกว่าคนไข้ดีคนไข้เลวอะไรทั้งนั้นแหละ จะเคสเล็กเคสไหนน่ะหมอจะต้องดูแลอย่างเท่าเทียมด้วยกันทั้งหมด ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไป ทั้งสองเริ่มโต้เถียงกันนะคะ เพราะว่าหมอดงจูเนี่ยคิดว่าที่หมอซอจองทำตัวเป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะว่าอยากที่จะได้รับความสนใจอะไรอย่างงี้ หมอซอจองก็ชะงักไปนะคะ แล้วก็ด่าไปชุดใหญ่ค่ะ พอเธอด่าเสร็จเธอก็เดินออกมาค่ะ เธอเดินออกมาจากห้อง อี อาร์ นะคะ ก็มาเจอขบวนเสด็จค่ะ หมอที่เดินนำหน้าเนี่ยก็เป็นประธานโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มีหมอมุนด้วยนะ ที่เป็นหัวหน้าของหมอซอจองเนี่ยก็เดินเป็นลูกขบวนให้กับประธานโรงพยาบาลค่ะ หมอซอจองก็จะกลัวผู้อำนวยการโดมากๆเลยนะ ภาพตัดมาที่หมอซอจองเนี่ยกำลังนั่งเมาส์อยู่กับเพื่อนอยู่นะคะ เธอบอกว่าเธอก็ประทับใจในตัวหมอดงจูนะ ที่แบบไม่เกี่ยงงานเลย ขนาดเลอะขี้ไปทั้งตัวเนี่ยก็ยังคงทำงานต่อนะ เพื่อนก็เลยแซวว่าเนี่ยแอบชอบแพทย์รุ่นน้องเหรอ หมอซอจองก็บอกไม่ใช่ ตอบปัดๆแบบเขินๆนะคะอะไรอย่างนี้แล้วภาพก็ตัดมาที่หมอดงจูเนี่ยมาดูแลเคสนึงค่ะที่ admit มาด้วยอาการเหนื่อยหอบโอ้ทุกคนเคสมันเยอะมากเลยอะนี่ครึ่งตอนแรกนะทุกคนย้ำว่าแค่ตอนแรกหนึ่งซีซั่นเนี่ยมันมียี่สิบตอนนะคะนี่แบบสามสิบนาทีแรกของตอนแรกนะยังมีเคสมาเรื่อยๆเลยนะคะอ่ะมาต่อนะเคสนี้นะคะคนไข้ admit มาด้วยอาการเหนื่อยหอบค่ะหมอดงจูมาดูแลเคสนี้นะคะแล้วก็สั่งพยาบาลว่าให้ไปเอาเครื่องอัลตราซาวด์มานะคะจะได้มาตรวจคนไข้ในระหว่างนั้นพยาบาลคนนี้ก็เหมือนมาชวนหมอดงจูคุยนะคะบอกว่าจริงๆแล้วที่หมอซอจองให้หมอดงจูไปดูแลคนไข้เคสงอยอ่ะหมอซอจองไม่ได้แกล้งหมอดงจูหรอกนะผมว่าจริงๆแล้วหมอซอจองก็น่าจะชอบหมอดงจูนั่นแหละเลยอยากให้คุณได้เรียนรู้เคสเยอะๆไงล่ะหมอดงจูพอได้ฟังก็ชะงักไปนะคะแต่ทันใดนั้นคนไข้ที่หมอดงจูเพิ่งตรวจเนี่ยก็มีอาการชักแล้วก็นอนแน่นิ่งไปนะคะคนไข้อเลสนั่นเองค่ะหมอดงจูก็รีบขึ้นปั๊มทันทีนะคะนี่ปฏิกิริยาไวมากหมอซอจองเดินเข้ามาแล้วก็ถามว่าอาการเป็นไงเกิดอะไรขึ้นพยาบาลก็รายงานอาการนะคะบอกว่าคนไข้ arrest ไปนาทีครึ่งแล้วหมอซอจองก็เลยสั่งการตามอัลกอริทึมหนึ่ง สอง สาม สี่นะแล้วก็รีบสอดท่อให้กับคนไข้ค่ะเธอกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจแล้วแต่ก็กู้ไม่ขึ้นนะคะเธอรีบบอกว่าให้ไปเอาเครื่อง เอ็กโม มาเพราะเธอคิดว่าคนไข้คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะถ้า ซี พี อาร์ ต่อไปแบบนี้มันจะไม่ช่วยอะไรนะคะเพราะคนไข้เนี่ยสมองขาดเลือดไปกว่าสี่นาทีแล้วเธอสั่งนะคะแต่ก็ไม่มีใครทำเลยค่ะเธอพูดอีกครั้งว่าให้ไปเอาเครื่อง เอ็กโม มาแต่ก็ไม่มีใครทำตามที่เธอสั่งเลยนะแพทย์คนอื่นเนี่ยก็บอกว่าให้รอหมอประจำตัวของคนไข้ดีกว่าไหมไม่งั้นอ่ะถ้าคนไข้เป็นอะไรขึ้นมาหมอซอจองจะซวยเอานะแต่ว่าหมอซอจองก็บอกว่าเธอจะรับผิดชอบทุกอย่างเองนะให้ไปเอาเครื่อง เอ็กโม มาหมอดงจูก็เลยเป็นคนไปเอาเครื่อง เอ็กโม มาค่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่สองหมอเนี่ยมาช่วยกันต่อเครื่อง เอ็กโม เข้ากับคนไข้นะคะหมอคนอื่นก็คงยังปั๊มอยู่นะสองหมอเนี่ยเขาก็ทำงานกันแบบ smooth as silk เลยนะทุกคนจนสามารถที่จะพยาบาลคนไข้ให้อาการ stable ได้ค่ะหมอซอจองเดินไปนั่งข้างๆคนไข้นะคะแล้วก็บอกว่าคนไข้เครื่องมือนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดของคนไข้คนไข้ต้องไม่ยอมแพ้ต้องสู้ๆนะพระเอกก็มองแบบประทับใจในตัวรุ่นพี่มากเลยนะคะแล้วภาพก็ตัดมาที่แพทย์คนนึงค่ะที่เหมือนจะเป็นแพทย์อาวุโสกว่าหมอซอจองนะคะก็เดินมาถามว่าเคสนี้เนี่ยใส่เครื่อง เอ็กโม มานานหรือยังหมอก็บอกว่าประมาณสามสิบนาทีแล้วนะคะหมอคนนั้นก็เลยเรียกหมอซอจองให้ไปคุยกับเขาค่ะเขาตำหนิหมอซอจองนะคะที่ทำเกินหน้าที่เพราะว่าแพทย์ที่จะสั่งใช้เครื่อง เอ็กโม ได้จะต้องเป็นแพทย์ที่มีใบเฉพาะทางด้วยนะคะแต่หมอซอจองเนี่ยยังไม่มีนะคะหมอซอจองก็เลยบอกว่าเธอทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วหมอคนนั้นก็เลยเตะหมอซอจองเขาหนึ่งทีค่ะแล้วก็พูดคาดโทษหมอซอจองนะคะแล้วก็เดินออกไปค่ะโอ้ทำไมรุนแรงจังนี่มันเป็นวัฒนธรรมของเขาเหรอแพนก็ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์เกาหลีเท่าไหร่นะคะแต่แบบนี้ทำเกินไปนะเนี่ยรุนแรงมากเลยทำไมต้องมาเตะกันด้วยหมอดงจูที่แอบมองอยู่เนี่ยก็รู้สึกสงสารหมอซอจองนะคะภาพตัดมาที่หมอซอจองเนี่ยมาแอบร้องไห้อยู่ในห้องปลอบตัวเองนะคะบอกว่าเธอทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะซอจองเธอสามารถรักษาชีวิตคนไข้คนนึงไว้ได้นะตบไหล่ตัวเองบอกเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ในขณะที่แบบปลอบตัวเองนี่เธอก็ร้องไห้ตัวโยนเลยนะคะหมอดงจูเดินเข้าไปหาหมอซอจองนะคะเขาขอโทษหมอซอจองบอกว่า เคสคนไข้คนนั้นที่อาการทรุดอะเพราะว่าเขาดูแลเคสไม่ดีเองเพราะเขาไม่มีประสบการณ์นะคะตัวหมอซอจองก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเรื่องมันผ่านไปแล้วที่นายทำอะมันก็ดีมากแล้วนะเธอกำลังจะเดินออกมานะคะแต่ว่าหมอดงจูเนี่ยก็คว้าหมอซอจองมาจูบค่ะว้ายฉาวมากอะไรกันเนี่ยยังคงย้ำนะคะทุกคนว่านี่ตอนแรกนะทำไมเรื่องราวมันเยอะขนาดเนี้ย <laughs> หมอซอจองก็พยายามที่จะผลักหมอดงจูออกนะคะแต่ก็มีจังหวะที่เธอเผลอใจไปกับหมอดงจูเหมือนกันพอเธอผลักหมอดงจูออกไปนะคะเธอก็บอกกับหมอดงจูว่าเธอเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วนะเธอไม่ได้โสดทำกับเธออย่างนี้ไม่ได้พูดจบเธอก็เดินออกมาค่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่เธอเนี่ยลงเวรกำลังยืนรอคนมารับกลับบ้านนะคะหมอดงจูเองก็ลงเวรแล้วเหมือนกันก็เดินมาเจอเธอเข้าค่ะก็เลยมายืนคุยด้วยนะคะเขาบอกว่าเขาชอบหมอซอจองนะหมอซอจองก็อึ้งนะคะตัวหมอดงจูพูดต่อไปด้วยค่ะบอกว่าเขาเนี่ยอยากที่จะนอนกับรุ่นพี่นะ <laughs> เอาจริงถ้าไม่ติดว่าหล่อก็คือ sexual harassment เลยนะประโยคเมื่อกี้แต่ถึงจะหล่อก็ไม่ควรพูดนะประโยคเมื่อกี้อันตรายมากๆแต่นี้มันฉายในปีสองพันสิบหกเนอะโอเคเราก็ให้อภัยได้มันอาจจะบ้งบ้างเนาะหมอซอจองก็บอกให้หมอดงจูเนี่ยลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเถอะเธอเองก็จะคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุเหมือนกันทั้งสองคนมองหน้ากันนะคะว่าจะเอายังไงดีความสัมพันธ์เหมือนมันจะเริ่มก่อตัวขึ้นแล้วนะคะในขณะนั้นก็มีเสียงปีนๆนะคะก็คือหมอมุนนั่นเองค่ะมารับหมอซอจองหมอซอจองก็เลยบอกหมอดงจูนะคะบอกว่าหมอมุนนี่แหละคือแฟนของเธอแล้วเธอก็รีบวิ่งขึ้นรถหมอมุนไปค่ะทิ้งหมอดงจูไว้นะภาพตัดมาในรถนะคะหมอมุนเห็นหมอซอจองเหม่อๆก็เลยถามว่าคิดอะไรอยู่แต่ว่าหมอซอจองก็ไม่ได้ตอบนะคะเขาเลยหยิบเอาแหวนออกมาจะขอหมอซอจองแต่งงานค่ะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นแพทย์ปีนี้ปีสุดท้ายแล้วใช่ไหมถ้าจบแพทย์แล้วอะก็แต่งงานกันได้ไหมหมอซอจองก็นิ่งไปไม่ได้ตอบนะคะแล้วไฟเขียวค่ะหมอมุนก็ขับรถออกไปนะคะปรากฏว่าโดนรถบรรทุกชนค่ะทุกคนโอ้โห <laughs> มันจะอะไรขนาดนั้นพับผ่าสิแล้วภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาลนะคะพี่บานก็ได้รับโทรศัพท์นะคะบอกว่ามีเคสของหมอซอจองได้รับอุบัติเหตุโดนรถบรรทุกชนกำลังลำเลียงมาที่โรงพยาบาลหมอดงจูที่อยู่เวรก็สะดุ้งนะคะแต่เมื่อกี้ <laughs> จำได้ไหมทุกคนเมื่อกี้ก็ลงเวรไปแล้วดิทำไมหมอดงจูยังอยู่เวรอยู่นะแอบโปะนะตอนนี้ <laughs> แล้วภาพก็ตัดมาที่หมอมุนเนี่ยเข็นหมอซอจองเข้ามานะคะเขารีบสั่งการหมอดงจูหนึ่ง สอง สาม สี่เลยว่าให้ไปทำอะไรบ้างพอเขาซาวดูแล้วเนี่ยก็เห็นว่ามันมีเลือดอยู่ในท้องของหมอซอจองนะคะก็เลยบอกว่าให้เข็นหมอซอจองเนี่ยไปที่ห้องผ่าตัดเลยเดี๋ยวเขาจะเป็นคนผ่าตัดให้หมอซอจองเองรวมถึงให้โทร consult หมอกระดูกด้วยเดี๋ยวจะผ่าตัดพร้อมกันไปเลยนะคะหมอดงจูก็มองหน้าหมอมุนแล้วถามว่าเนี่ยคุณดื่มมาใช่ไหมหมอมุนก็ชะงักไปนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาดื่มเหล้ามาจริงๆนะหมอดงจูก็เลยบอกว่าให้พาหมอซอจองไปทำ ซี ที สแกนก่อนเดี๋ยวเขาจะโทรให้หมอคนอื่นมาผ่าตัดแทนค่ะระหว่างที่ขึ้นลิฟต์ไปทำ ซี ที สแกนนะคะเขาก็สังเกตเห็นแหวนที่นิ้วของหมอซอจองค่ะตัวหมอซอจองเนี่ยก็ยังคงมีสติอยู่นะคะก็บอกว่าให้ไปดูหมอมุนก่อนเพราะเขาเนี่ยได้รับแรงกระแทกที่หัวแรงมากเลยนะเธอคิดว่าอาจจะมีบางอย่างผิดปกติกับสมองของหมอมุนได้ตัวเธอเนี่ยไม่เป็นไรเธอรู้ตัวดี หมอดงจูก็เจ็บใจนะคะ แต่ว่าก็ต้องทำตามที่หมอซอจองสั่งค่ะ เขาเดินลงมาจะมาหาหมอมุนก็ปรากฏว่าจริงๆแล้วหมอมุนน่ะกับพยาบาลในวอร์ดน่ะแอบมี something กันแน่นอนนะคะ เพราะว่าเหมือนนางพยาบาลเนี่ยไม่พอใจที่หมอมุนไปขอหมอซอจองแต่งงานนะคะ พอทั้งสองเดินออกมาก็มาปะเข้ากับหมอดงจูค่ะ หมอดงจูก็ถามทั้งสองคนตรงๆนะคะ ถามว่าทั้งสองคนเนี่ยมีอะไรกันใช่ไหม นางพยาบาลก็เลิ่กลั่กขั้นสุดนะคะ หมอดงจูก็รู้ว่าชัวร์เลยแบบนี้ เขาก็เดินออกมาค่ะ หมอมุนพยายามเดินตามหมอดงจูมานะคะ แต่ว่าก็ล้มไปค่ะ นางพยาบาลบอกว่าหมอมุนไม่หายใจ แล้วก็ร้องไห้ค่ะ หนูลุงแทนที่หนูจะร้องไห้หนูต้องขึ้นปั๊ม ส่วนหมอดงจูก็ดูอึ้งๆไปนะคะ ไม่ได้ทำอะไรกับหมอมุนนะ ภาพตัดมาที่หมอซอจองเนี่ยเข้าเฝือกนะคะ เธอนั่งเศร้านะ เพราะว่าน่าจะรู้แล้วว่าหมอมุนเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ หมอดงจูเนี่ยจะเข้ามาทำแผลให้หมอซอจองค่ะ แต่ว่าหมอซอจองก็หายไปแล้วนะคะ ภาพตัดมาที่เขาลูกหนึ่งกลางป่านะ หมอซอจองก็มาเดินป่าค่ะ <laughs> งง แบ่งไว้ตอนอื่นไหมอะ คือเนื้อเรื่องมันเยอะเกิน เธอเสียใจเรื่องของหมอมุนนะคะ แล้วก็เผลอพลัดตกเขาค่ะ โอ้โห ซวยซ้ำซวยซ้อนมาก แขนตัวเองเจ็บ เพราะว่าแขนหักอยู่นะคะ แล้วก็มาเดินป่าด้วยเนาะ เธอรู้สึกตัวเหมือนตัวเองข้อเท้าพลิกนะคะ แล้วก็นอนร้องไห้ค่ะ ภาพตัดมาที่เพื่อนก็พยายามโทรตามหมอซอจองนะคะ แต่ก็โทรไม่ติดนะ แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่หมอซอจองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะ เธอเริ่มเพลียแล้วก็หมดสติค่ะ ในขณะเดียวกันก็มีคนป่าคนนึงนะคะ เดินเข้ามาเจอเธอเข้าค่ะ ก็เข้ามาสำรวจหมอซอจอง แล้วก็พบว่าหมอซอจองเนี่ยข้อเท้าพลิกนะคะ หมอซอจองเนี่ยก็พยายามที่จะเอาไฟฉายมาดูหน้าผู้ชายคนนี้นะคะ พอเธอเห็นหน้าผู้ชายคนนี้เธอก็รู้สึกตกใจค่ะ แต่ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ทำการ resetting กระดูกให้เธอนะคะ ก็คือกระชากกระดูกข้อเท้าของเธอที่มันพลิกเนี่ยให้มันเข้าที่นะคะ ปรากฏว่าหมอซอจองก็หมดสติไปค่ะ ผู้ชายคนนี้ก็เลยเอาหมอซอจองที่หมดสติขี่หลังเขานะคะ แล้วก็พาไปที่ไหนสักแห่งค่ะ แล้วเรื่องก็ตัดจบค่ะสำหรับ episode ที่หนึ่งนะทุกคน ย้ำว่านี่คือ episode ที่หนึ่งนะคะ เรื่องราวเยอะมาก เคสก็เยอะมากๆเลย แล้วทุกคนซีรีส์เรื่องนี้มันฉายในปี สองพันสิบหก เจ็ดแปด ปีที่แล้วอะ แพนว่าโอ้โห สนุกมากๆ ถ้า ถ้าตัวเองดูใน เจ็ดแปด ปีที่แล้วก็คงแบบติดงอมแงมเลยนะคะ สนุกมากๆเลยนะ ยังไงก็ฝากเรื่อง Doctor Romantic หรือว่า RomanticDoctorTeacherKim ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำออกมาให้ได้ครบทุกตอนเลยเนาะ แล้วก็มาจนถึงซีซั่นล่าสุดด้วยนะคะ ซีซั่นที่สามแล้วค่ะ ฝากติดตามด้วยนะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ใครอยากให้ทำซีรีส์เรื่องไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ลงไว้ด้านล่างได้เลยนะ รวมถึงสามารถสมัครสมาชิกช่องเพื่อที่จะมารับชมคอนเทนต์ก่อนใครเพื่อนได้เลยนะคะ หลังจากนี้ก็จะพยายามลงให้ Membership ได้รับชมก่อนเพื่อนนะคะ โอเค คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。